สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอาทิตย์นะคะ ที่ สิบสอง พฤศจิกายน จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้ แพ็คส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ เป็นไม้จัดเซตวันนี้คัดมาให้ทั้งหมด สิบ เซตนะคะ ในหนึ่งเซตจะประกอบไปด้วยไม้กระถาง สี่ นิ้ว สาม ต้น กระถาง หก นิ้วอีก หนึ่ง ต้นนะคะ แต่ไม้ที่อยู่กระถาง สี่ นิ้วนี่คือไปอัพขึ้นไซส์กระถาง หก ได้เลยทุกต้นนะคะ ให้อยู่ที่เซตละ วันนี้ให้เท่าไหร่ดี ให้อยู่ที่เซตละ สามร้อยสามสิบ บาทเนาะ สามร้อยสามสิบ บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ แต่ละเซตจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยสำหรับลูกค้าใหม่ ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้ได้ ส่วนมุมนี้เป็น คิว อาร์ Code หน้าแชทไลน์ของแม่ค้า กดเพิ่มเพื่อนกันไว้ได้ วันนี้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร กดเพิ่มเพื่อนแม่ค้าไว้ก่อนได้ เผื่อวัน เผื่อวันไหนมีไม้ถูกใจ จะได้ทักหาแม่ค้าได้ไวขึ้นนะคะ จะได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็การที่กดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อที่เราจะได้เห็นคลิปไวขึ้นด้วย ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้นนะคะ เพราะที่ปล่อยลงอันนี้เป็นคลิปนะคะ คลิปวิดีโอก็ลูกค้าเห็นตอนไหนก็สามารถเลื่อนดูกรอได้นะคะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ มันไม่ใช่ไลฟ์สดนะแม่นะ มันเป็นคลิปวิดีโอก็ดูแล้ว เอ้ย ฉันลืมต้นข้างหน้าอะไรนะ ก็สามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะ มันจะมีแถบด้านล่างเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ วันนี้ให้อยู่ที่เซตละ สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้ารับสองเซตก็คือเป็น หกร้อยหกสิบ เด้อไหมคะ ให้ราคาไปมากกว่านี้ไม่ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้กระถาง หก นิ้วด้วย สี่ต้น ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ ให้เต็มที่เซตละ สามร้อยสามสิบ รับสองเซตก็เป็น หกร้อยหกสิบ อย่างนี้นะคะ มีจำกัดมาแค่ สิบ เซตเท่านั้น มีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะสนใจเซตไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะ แม่ค้าลืมบอกนะคะ ใครมีเฟซทักเฟซค่ะ Facebook ชื่อนิสาเว้นวรรคนิสาพรภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ใครมีไลน์ทักไลน์ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้านะคะ เราสามารถจดที่อยู่เบอร์โทรกันได้นะคะ ถูกใจเซตไหนสำรองมาให้แม่ค้าอีกสักหนึ่งเซตเนอร์ คัดมาให้แค่สิบเซตนะคะ เผื่อลูกค้าใจตรงกันเซตที่ต้องการอาจจะไปแล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้เซตไหนไปเลยไม่ต้องเสียใจนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ แม่ค้ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละเซตจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สามร้อยสามสิบ บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ สบายใจได้เลยอ่ะมาเซตที่หนึ่งค่ะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าไล่เป็นกระถางสี่นิ้วก่อนเนาะแล้วจะไปจบด้วยกระถางหกนิ้วแบบนี้ทุกเซตนะคะอ่ะเริ่มกระถางสี่นิ้วก่อนตัวนี้นะคะเป็นชมพูทวีป ดูที่ต้นมันไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกได้แล้วนะคะชมพูทวีปนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้นค่ะ ตัวนี้เป็นฤาษีโกธัญญะนะคะเขายังไม่ป้ายนะเป็นบอนกาบนะคะช่วงนี้ เห็นเขาว่าปีหน้าบอนกาบจะมานะคะใครยังไม่มีก็เก็บเก็บติดสะสมไว้เนาะบอนกาบนะคะอ่ะ อันนี้กระถางสี่นิ้วนะคะฤาษีโกธัญญะยังไม่ป้ายนะคะฟอร์มนี้ แล้วก็เป็น เท้ารำไพนะคะเท้ารำไพป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะต้นโตจ้ะ ไป up size กระถางได้เลย up size กระถางได้เลยให้ไปอีกหนึ่งต้นรากทะลุแล้วด้วยนะคะแล้วก็ต้นกระถางหกนิ้วตรงนี้จะเป็นออมนาคนะคะออมนาคหน้าออกชมพูมาแบบนี้เลยนะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะจ๊ะเซตที่สองเซตที่สองก็จะมีเป็นศิลาเพชรนะคะหนึ่งต้น หลวงพ่อเพชรค่ะหนึ่งต้นนะคะออกติดกับกาบเหมือนกันนะจ๊ะตัวนี้ตะวันชิงพลบค่ะ ตะวันชิงพลบนะคะหนึ่งต้นใบใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มกำลังสวยนะคะหนึ่งต้นให้ไปด้วยส่วนกระถางหกนิ้วของเราก็จะเป็นเจ้าพระยานาหมื่น อันนี้เขามีสองต้นในกระถางนะคะมีสองต้นในกระถางแทงต้นลูกขึ้นมาแล้ว นะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะคะก็คืออสงไขยแต่ยังไม่ป้ายนะคะอสงไขยเขาก็แผลงไปจากเจ้าพระยานาหมื่นนี่แหละเนาะนี่จ้าอันนี้เป็นเจ้าพระยานาหมื่นกระถางหกนิ้วนะให้ไปอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองค่ะ ต่อมาเซตที่สามนะคะตัวนี้เป็นสีคุณปลื้ม สีคุณปลื้มนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยอ่าต้นนี้ต้นนี้ป้ายนะคะจะมีทั้งป้ายและไม่ป้ายนะแต่รอเขาโตค่ะสีคุณปลื้มจะชอบเปิดป้ายตอนโตแต่อันนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ป้ายมาแล้วนะคะให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยจะไปเลี้ยงทั้งกอแบบนี้ก็ได้หรือไปแยกเอาก็ได้นะคะหนึ่งกระถาง อันนี้เป็นฤาษีโกธัญญะจ้ะยังไม่ป้ายอีกเช่นกันทำยากมากอ่ายังไม่เจอต้นป้ายเลยที่ดูทำมาเนี่ยหายังไม่เจอเลยนะคะอ่าแบ่งให้ไปลุ้นต่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมณีมรกตนะคะอีกหนึ่งต้นด่างชมพูมาแล้วนะ สุดท้ายกระถางหกนิ้วตรงนี้อันนี้ไม่ทราบชื่อนะคะไม่ทราบชื่อแต่นางจะออกด่างๆ ติดด่างๆประมาณนี้ด่างๆออกเหลืองๆแดงๆแบบนี้นะคะกระถางหกนิ้วให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามนะคะ ถัดมาเซตที่สี่ก็จะมีเป็นฤาษีโกธัญญะจ้ะยังไม่ป้ายนะคะหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ กระถางสี่นิ้วอัพขึ้นหกได้หนึ่งต้น เอ่อตะวันชิงภพค่ะหนึ่งต้นนะคะ ต้นใหญ่เลย แล้วก็กระถางหกนิ้วของเราก็เป็นกาบนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าบานชื่นนะคะ บานชื่น นี่แข้งจะออกสีแดงป้ายแดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ บานชื่นอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่จ้า กล้องชัดไหมเอ่ย แฟบ <laughs> ต่อมาค่ะ เซตที่ห้า เซตที่ห้านะคะ จะมีเป็นหลวงพ่อเพชรค่ะหนึ่งต้น นางรากสดเทวีนะคะ ฟอร์มป้ายมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นหนุมานสืบมรรคานะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ ไป up size กระถางเอาได้เลย ส่วนกระถางหกนิ้วของเราตัวนี้ก็คือสองฝั่งโขงนะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่หน้าแดงแบบนี้เลยนะคะ สองฝั่งโขงอีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้า นี่นะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะ คุ้มทุกเซตลูกค้าจ๋าสามร้อยสามสิบบาทเท่านั้น จัดส่งให้ฟรี มีปลายทาง แพ็คแบบตะกร้า ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ แพ็คให้อย่างดีทุกต้นนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดในการแพ็คทุกอย่างนะคะ ทุกมิติ แถมมีดเล็กๆให้ลูกค้าไปกรีดด้วย คือใส่ใจทุกมิติ คือฉันแพ็คไปอย่างดีแบบนี้ ลูกค้าจะมีอุปกรณ์ที่คมพอที่จะกรีดไหม หนูก็แถมไปด้วยเลย แปะไปที่ตะกร้าไว้ให้ลูกค้าไปกรีดตอนแกะต้นไม้นะคะ เพราะว่าบางบ้านอาจจะมีวัสดุที่มันคมพอ หรืออาจจะไม่คมพอ หรืออาจจะหาไม่ทันอย่างเงี้ย เวลาแกะเวลากรีดแล้วน้องไม้จะได้ไม่เสียหายนะคะ หนูก็เลยแถมไปให้ด้วยเลย ต่อมาเซตที่หกนะคะ ก็จะมีเป็นศิลาเพชรนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้ตะวันชิงภพค่ะ หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์หกได้หมดเลยเด้อนี่ มันโตหมดแล้วนะคะ แล้วส่วนกระถางหกนิ้วของเรานะคะ หน้าหวานๆแบบนี้ ธาตุบางแก้วนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นกระถางหกนิ้วนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกจ้า ต่อมานะคะ เซตที่เจ็ด เซตที่เจ็ดนะคะ จะมีเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ บอนใบไผ่ เริ่มกัดสีมาแล้วหนึ่งต้น ตัวนี้หนุมานสืบมรรคานะคะ หนึ่งต้น เอ่อ มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชร อันนี้เป็นตัวด่างน้อยนะ มีสะกิดติดด่างมาประมาณนี้นะคะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็น เอ่อ บานชื่นนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดนะคะ ค่อยๆดูนะ แล้วอย่าดูเพลินเดินโน้ตไว้ด้วย ติ๊กไว้ด้วยว่า เอ้ย เซตเนี้ย ฉันถูกใจเซตนี้กับเซตนี้นะคะ ทักถามได้สำรองเซตในใจให้ไหมคะ สักหนึ่งเซตเนาะนะคะ เผื่อเซตที่เราต้องการอาจจะไปแล้ว ลูกค้าเห็นคลิปพร้อมกัน โทรมาพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ต่อมาเซตที่แปดนะคะ ตัวนี้เป็นตะวันชิงภพจ้ะ หนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้บอนเก่าราชนิเวศ โตขึ้นพื้นใบออกสีแบบนี้นะ ออกสีชมพูแบบนี้นะคะ เหลือเป็นกระดูก กระดูกออกสีดำ ใบตรงนี้เขาจะชมพูมากขึ้น สะโพกกว้างนะคะ ราชนิเวศหนึ่งต้น ส่วนตัวนี้นะคะ ต้นนี้เท้ารำไพนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยไปอัพขึ้นไซส์หกได้ เท้ารำไพป้ายมาแล้วแบบนี้หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็น กระถางหกนิ้วนะคะ สองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขงอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดนะคะ คุ้มสุดๆลูกค้าจ๋า สามร้อยสามสิบบาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม อำนวยความสะดวกให้ทุกช่องทาง ลูกค้าสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ราคาเดียวกันนะคะ บางท่านอยากได้ไม้ แต่ต้องไปทำงานทั้งวันเนาะ เราก็โอนไว้ได้ แล้วก็ให้คนที่บ้านรอรับให้ หรือบางท่านนะคะ อยู่บ้านตลอด เราไม่สะดวกออกไปโอนนะคะ ก็สามารถรับปลายทางได้ ก็ชำระเงินกับพี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้ ได้ทุกช่องทางนะคะ อำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าบางท่านน่ะ ไม่ ไม่ ไม่ถนัดเรื่องการโอนใช่ไหมคะ ก็ต้องจ้าง จ้างเขาออกไปโอนอย่างเงี้ย ก็เสียและห้าสิบหกสิบอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องเสียตรงนั้นเนาะ ก็บอกว่ารับปลายทางได้ ก็ชำระเงินที่บ้านได้เลยนะคะ ได้หมดนะคะ ได้หมด ต่อมานะคะ เซตที่เก้า เซตที่เก้าจะเป็นฤาษีโกธัญญะนะคะ ยังไม่ป้ายนะ หนึ่งต้น มณีล้อมเพชรจ้ะ สะกิดติดด่างประมาณนี้หนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นเพชรพระนครนะคะ เนี่ยมีติดด่างแบบนี้ประมาณนี้หนึ่งต้น แล้วก็กระถางหกนิ้วของเรา อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะ นี่จ้ะ เซตที่เก้า ต่อมาเซตสุดท้ายของเราเซตที่สิบนะคะ ก็จะมีเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ สะกิดติดด่างประมาณนี้หนึ่งต้น ตัวนี้เป็นโพแก้วนะคะ กระถางสี่นิ้วหนึ่งต้น ตะวันชิงภพค่ะ หนึ่งต้นนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลย อันนี้รู้สึกจะขึ้นไปตั้ง ตั้งเก้านิ้วได้เลยนะ ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ แล้วก็กระถางหกนิ้วของเราตัวนี้จะเป็นชายชลนะคะ ป้ายแดงๆสวยๆแบบนี้เลย ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ใน เซตที่สิบนะคะ คุ้มทุกเซตลูกค้าจ๋า กระถางหกนิ้วเนี่ยปกติก็อยู่ที่ต้นละสองร้อยแหละนะคะ สองร้อยแล้วนะ นะคะ แถมยังได้ต้น สี่นิ้วไปอีกทั้งสี่ต้น ต้นสี่นิ้วบางต้นก็คือร้อยกว่าอยู่แล้วนะลูกค้า ส่งฟรีอีกนะคะ นี่นะ คุ้มทุกเซตนะจ๊ะ ไม่อยากให้พลาดกันสักเซตเลย ถูกใจเซตไหนนะ โทรหาแม่ค้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้า เช่นเคยนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสี เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า